เอโย what's up สวัสดีครับ ผมพรีเมียมจากร้าน BView Motorbike นะครับ วันนี้เราพามารีวิวรถเข้าใหม่หนึ่งคันนะครับ เป็นเจ้าคันนี้เลย YAMAHA YZF R สิบห้า นะครับ ปี สองพันสิบเก้า นะ คันนี้สวยๆเลยนะฮะ สีดำเดิมนะครับ จากโรงงานนะ สวยๆเลย อ่า เครื่องเดิมนะครับ ขับขี่ใช้งานได้ปกติฮะ เครื่องแห้งๆเลยไม่เคยแกะนะฮะ ท่อได้มาเป็นท่อเดิมนะ คันนี้เดิมๆทั้งคันเลยนะ มีของแต่งมาให้เล็กน้อยนะ มีไฟเลี้ยวหน้าหลังแต่งมาให้นะครับผม ดอกยางหน้าหลังที่ร้านเปลี่ยนมาให้ใหม่นะ แน่นๆเลยใช้งานได้ยาวๆเลยฮะ คันนี้สวยมากๆเลยนะครับผม อ่า เครื่องฝั่งนี้สวยใสสะอาดมากครับ เครื่องไม่เคยแกะเลย รถอาจจะมีร่องรอยการใช้งานมาบ้างนะครับ เป็นเรื่องปกติของรถมือสองเลยนะ แต่สภาพโดยรวมคือรถยังสวยๆอยู่เลยนะครับ พร้อมขับเลยครับ คันนี้เอาไปเติมน้ำมันขับอย่างเดียวนะ โซ่สเตอร์สวยใสสะอาดมากเลย อ่า ท้ายสั้นสามารถพับได้นะครับผม ร้านเรา service ให้หมดแล้วนะฮะ เดี๋ยวเราไปดูเลขไมล์กันเลยดีกว่าครับผม คันนี้นะฮะ เลขไมล์อยู่ที่ สามหมื่นสี่พัน โลนะครับผมมาฟังเสียงท่อกันเลย ท่อเดิมนะครับ จากโรงงานนะ เสียงจะประมาณนี้เลยนะครับ อ่า ประมาณนี้เลยนะ คันนี้นะครับ เปิดเสนอราคาขายอยู่ที่ สี่หมื่นสี่พันเก้าร้อย บาทเท่านั้นเองนะครับผม มีเล่มพร้อมเอกสารครบเลย ใครสนใจนะครับ ช่องทางการติดต่อจะอยู่ด้านบนเลย